สวัสดีครับวันนี้ครับผมผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์สินศักดิ์นะครับก็จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับทุเรียนนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกครับวันนี้ก็น้องเจนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
กับดาราพลอนะครับ
วันนี้ มาพบพ่อผู้ใหญ่แล้วครับเรามาหาความรู้มาขอความรู้จากผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์นะครับก็คือวันนี้มีเทคนิคดีๆมาฝากพี่น้องชาวสวนทุเรียนกันก็คือในเรื่องของการเทคนิคการแต่งลูกการไว้ลูกนะครับก็วันนี้จะให้ผู้ใหญ่อธิบายครับก็คือในการแต่งลูกเนี่ยหลายท่านก็สงสัยว่าเอ๊ะเราจะเริ่มแต่งได้ช่วงไหนแล้วเราจะแต่งกี่ครั้งนะครับวันนี้เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่อธิบายเลยครับการแต่งลูกครับ
ครับวันนี้เราก็มีเพื่อนสมาชิกกันมาหลายคนหลายท่านนะครับก็อยากรู้นะครับว่าการแต่งลูกครับแต่งได้ทุกช่วงทุกเวลานะครับถ้ามีเวลาถ้าให้เหมาะสมที่สุดคือแต่งช่วงลูกอายุขนาด
ครับผม
35 ถึง 45 วันครั้งแรกครับครั้งที่ 2 65 ถึง 80 วันเพราะว่าทุเรียนเนี่ย65
ครับ
ถึง 80 วันเมื่อเราแต่งเสร็จแล้วเหลือเวลาอีกประมาณ 30 วันนะครับหรือว่า 1 เดือน
ครับ
ก็ ทุเรียนจะตัดได้ประมาณที่110 วันนะครับ110 วันตัดได้นะครับอยู่ที่อากาศด้วยขึ้นลงก็เลื่อนลงตามอากาศนะครับตามเวลาตามสภาพอากาศ
ครับ ครับ
110 วันตัดได้ถ้าเราแต่งลูกให้เสมอนะครับครับเน้นย้ำว่าแต่งได้ทุกเวลาถ้ามีเวลาทุกช่วงครับนะ
ครับ
ถ้าเราแต่งแล้วลูกก็ แต่งลูกที่ไม่สมบูรณ์ทิ้งลูกก็อาจจะไปให้ลูกอื่นก็ได้เต็มที่นะครับลูกต้นก็จะไม่โทรม
ครับ ครับ
การตัดแต่งลูกนะครับนะกิ่งก็จะมีความพร้อมมีความสมบูรณ์ไม่สูญเสียพลังงานนะครับถ้าดีกว่าเราไว้เยอะๆนะครับในต้นนะครับเดี๋ยวเราไปชมบนต้นกันครับนะครับ
ครับ ครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับเดี๋ยวดูบนต้นนะครับบนต้นนะครับ
ครับผม ต้นนี้
ตอนนี้
อายุประมาณกี่ปีครับผู้ใหญ่
อายุ18 ปีครับประมาณ 18 ปี
18 ปี ครับ
ตอนนี้ที่ได้เช็คแล้วนะครับ293 ลูกครับ200
นี่ผู้ใหญ่ขึ้นเช็คมาเมื่อวานสดๆร้อนๆเลย
ครับ พอดีวันนี้น้อง เจมาก็ได้ มีคำถามคำตอบหลายๆท่านที่มาเยี่ยมชมวันนี้ครับครับ
เราพา ผู้ปลูกทุเรียน
เพื่อผู้ปลูกทุเรียนมาเพื่อนมา
วันนี้มาจากโซนพะโต๊ะ
ครับ
นะครับแล้วก็โซนช่องไม้แก้ว
ครับ
เขาก็สนใจเพราะว่าผู้ใหญ่ก็ลงคลิปในเพจด้วยแล้วก็ใน YouTube ด้วยเขาก็อยากมาดูว่า
ครับ
โอ้โหเทคนิคการไว้ลูกไว้ยังไงดกขนาดนี้
ครับทั้งที่มีใบอ่อนด้วยเต็มต้นนะครับนะครับ
ต้องบอกไว้ว่า ไว้เลยว่าอันนี้นอกฤดูนะผู้ใหญ่นอกฤดูนะครับ
ครับนอกกันดู ครับผม
จะตัดช่วงนี้วันนี้วันที่7พฤศจิกายน 2564 จะตัดก็คือประมาณช่วงต้นเดือนธันวา
ครับ ครับ ครับผม
อันนี้ทุเรียนได้ประมาณสัก70กว่าวันนะครับผู้ใหญ่
ครับ 70 กว่าวัน
ก็คือผู้ใหญ่แต่งรอบที่2แล้ว
ที่สองแล้วครับ
อย่างนี้ผู้ใหญ่บอกกี้นะครับก็คือช่วงแรกจริงๆแต่งได้ทุกช่วงแหละ
ครับ
แต่ถ้าจะให้ดีก็1ช่วงที่ประมาณ30ถึง40วัน
ครับ
ประมาณไข่ไก่ถึงลูกแก้วนะครับแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็ช่วงประมาณนี้นะครับ
ลูกแก้ว ครับ ประมาณครึ่งกิโลกว่าถึง1 กิโลครับผม
70วันถึง80 วันโดยประมาณนี้แล้วก็เหลือเวลาอีก1เดือนจะตัด
นี่มัน ครับครั้งสุดท้าย ครับผม
เราดูครับ ตอนนี้ดกมากครับผม เน้นย้ำนะครับว่าอายุ 18 ปี แต่ต้น
ครับ
ใหญ่ต้นสมบูรณ์
ตอนนี้ก็
แต่เป็นเทคนิค
1 ตันน่าจะใกล้เคียงนะครับก็
เฉพาะของผู้ใหญ่เลยคือ
ครับ
ในหนึ่งต้นเนี้ย
ครับ
มีหลายต้นรวมกันนะมีหลายขานะครับ
ครับ ขาครับ
นี่ฮะ
ครับ
สงสัยเกษตรกรวันนี้มาโอ้มาต้นใหญ่จังเลย
<laughs> ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องเจมากนะครับที่มา
ขอบคุณครับ วันนี้มาหาความรู้ครับผม
ครับขอบครับครับดีครับ
ครับ
อันนี้ลักษณะที่แต่งแล้วนะครับแต่งเสร็จแล้ว คือลักษณะอันนี้ ลูกใหญ่ หัวดอกครับนะ ถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยอาจจะหล่นกระแทกก่อนหรือว่าสุกก่อน ลูกนี้ทำให้ลูกอื่นได้รับความเสียหายถ้าอยู่ข้างบนนะครับ เราต้องตัดทิ้งนะครับนะ ระดับนี้ครับถ้าเราไว้ครับมันใหญ่ต่างกันเยอะมากครับ เราต้องตัดทิ้ง ระดับ ลูกครับเพื่อไม่ให้เสียหายผลกระทบ ข้างบนนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้นะ มีหัวดอกประมาณ10 ลูกนะที่ใหญ่ อย่างนี้ครับจะมองรู้ครับว่าหัวดอกลูกจะใหญ่โตกว่าเพื่อน บนต้นก็เหลือประมาณ200เศษๆนี่ครับ ประมาณนั้นนะฮะ200 กว่าลูก คือเราต้องการ เรื่องคุณภาพครับไม่เน้นปริมาณนะครับแต่ว่าถ้าได้ทั้งปริมาณและคุณภาพสุดยอดมากนะครับ การทำทุเรียน นอกกระดูกนะครับ อันนี้ก็แตกไปก่อนฝน ตก ครับ แต่งก่อนฝนเมื่อ4 วันที่แล้วครับ ตอนก็ เหลือเยอะนะครับพอสมควร ครับ น้ำเขียวน้ำแดงสั่งได้หมดครับตอนนี้ ครับอย่างลูกนี้นะครับเห็นไหม นี่ก็ต้องตัดทิ้ง นี่ก็ประมาณกิโลกว่าๆครับ นี่ก็เล็กไปนะครับ นี่ก็สูงประมาณ18 เมตร มีหอยเข้ามาอยู่ด้วย คือถ้าเราไม่แต่งนะครับมันก็จะดึงอาหาร จะเป็นลูกตกไซส์นะครับอันนี้ก็ลูกโตไปหน่อยนะครับเพราะว่า อย่างลูกนี้ กิ่งนี้มี5ลูกครับถ้าเราแต่งลูกนี้ออกนะครับ อาหารก็จะไปลูกนู้นเต็มที่นะครับนะลูกนี้ก็2ภูเม็ดนะครับ การแต่งเพื่อ ให้กิ่งนี้ได้มีความสมบูรณ์ครับ ต้นจะไม่โทรมถ้าเราแต่งลูกช่วยแต่งปีหน้ากิ่งนี้ก็จะออกลูกอีกนะ เรา ช่วย อย่าให้สูญเสียพลังงานในต้นนะครับนะ การแต่งครับนะกิ่งครับสำคัญมากครับแต่ไว้เยอะครับ กิ่งนี้1 2 3 4 5 6 7 8 ลูกนะ8ลูกก็ยังพอเหมาะพอควรอยู่ครับนะ8ลูกนะ ก็ยังไหวอยู่นะครับนะยังไหวอยู่ดูลักษณะของกิ่งเราต้องดูกิ่งด้วย ดูกิ่งเล็กกิ่งใหญ่ กิ่งนี้ก็2 4 6อันนี้ก็8นะครับอยู่ได้นะครับอยู่ได้8ลูกเหมือนกัน ครับ นี่คือเราช่วยกิ่งช่วยแต่งกิ่งนะ แล้วก็อาหารเราตัดลูกนี้ทิ้งนะครับลูกนี้ทิ้งอาหารก็วิ่งมาหาลูกนี้เต็มที่เพิ่มน้ำหนักมาได้เต็มที่นะครับ ลูกนี้ก็ไว้ได้กันจริงนะแต่งออก นะครับลูกนี้ก็กิโลกว่าๆนะครับ กิโลครึ่งนะ เปรียบเทียบนะ ครับ เย็นของวันที่9เดือน11 64ครับ ถุงครับ นี่ก็ประมาณ100ประมาณนะครับ180ลูก ข้างบนข้างล่างครับ ครับ การแต่งต้นนี้ สำคัญมากครับ ช่วยการฟื้นต้นได้เร็วนะ การแต่งลูกครับผิดแต่งลูกครับ ต้นก็จะไม่โทรมเมื่อเราไว้ลูกพอดีต้นครับน้ำหนักก็ได้ไม่มีเบอร์ตกไซส์ครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ร่มที่แดดนะครับสั่งให้หนามเขียวหนามแดงได้ครับ นี่คือลักษณะของลูกที่แต่งลงมาแล้วครับอายุ70 ถึง 80 วันนะครับนะก็ลูกกิโลกว่าๆนะครับ ก็สีก็สวยครับนะลูกก็กลมแต่ว่ามันจำเป็นเพราะบางกิ่งมันมีหลายลูก เราต้องเอากิ่งไว้นะครับเพื่อไม่ให้ต้นโทรม เพื่อการฟื้นต้นง่ายเมื่อเราแต่งออกขนาดนี้ออก ลงบนต้นครับ มืดเลยครับวันนี้ ตกไซส์ไม่มีครับเบอร์เดียว จะ6 โมงเย็นนะครับ